มืออ่อนเยาว์สู่ทางทางเท้าบอบบางต้องเดินทางไกลบ่าน้อยๆแบกหนักเกินวัยน้ำใสๆไหลจากดวงตา ในดวงใจที่ปวดร้าวมีดวงดาวทรนงเหนื่อยอ่อนล้าศรัทธายังคงดำรงแสงแห่งความดีงาม เจ็บปวดเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัวถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ
ตั้งแต่โตมาหนูก็ไปช่วย แม่ ถอนหญ้าที่ไร่ค่ะ ตอนอยู่ประมาณป.1 ป.2 ก็ไปเก็บเมี่ยงแล้วค่ะ พ่อแม่ก็บอกว่าอ๋อจะทำยังไงดี ไม่มีเงินส่งเรียน แล้วหนูก็ คิดว่า หนูต้องเรียนให้ได้ค่ะ
หลังโรงเรียนเลิกนักเรียนส่วนหนึ่งของโรงเรียนสันป่ายางวิทยาคมไม่ได้กลับบ้านแต่อาศัยอยู่ที่หอพักของโรงเรียน
หอพักนี่ก็มีชนเผ่าเป็นส่วนมากคนพื้นราบก็ 2-3 คนแค่นั้นเองค่ะ คนที่อยู่หอพักคุณครูบอกให้คนที่เรียนดี แล้วก็ยากจน แล้วก็บ้านไกลจากโรงเรียนค่ะ
ปอยเป็นชาวไทยภูเขาเผ่าปกากยอ
รู้สึก
อยู่รวมกับเพื่อนชาวเขาเผ่าอื่นๆแบ่งหน้าที่กันทั้งเรื่องอาหารการกินและดูแลห้องพัก นักเรียนที่อยู่หอพักจะได้กลับบ้านวันเสาร์อาทิตย์ปลายเดือนและวันหยุดเทศกาลแต่ปอยไม่ค่อยได้กลับบ้านเพราะต้องไปทำงานในอีกหมู่บ้านหนึ่งเพื่อส่งเสียตัวเองเรียนหนังสือ
ก็คิดถึงบ้านค่ะ คิดถึงพ่อแม่อย่างเงี้ยค่ะ ตอนแรกก็คิดถึงบ้านแล้วก็เขียนบรรยายลงในสมุดเล่มเล็ก ก็คิดว่าเรามาเรียนอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะหาย ถ้า เขียนบรรยายลงในสมุดแล้วมันก็หายเหมือนกันค่ะ
วันนี้เด็กที่อยู่หอพักจะได้กลับบ้าน ปอยอาศัยไปกับรถของครอบครัวเพื่อนที่อยู่หมู่บ้านใกล้กัน บ้านของปอยอยู่ในตำบลป่าแป๋ อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ ถึงจะอยู่ในอำเภอเดียวกันกับโรงเรียน แต่ก็อยู่ห่างกัน 60 กว่ากิโลเมตร เวลาโรงเรียนให้กลับบ้าน ปอยจะมาทำงานที่นี่ ร้านนี้ตั้งอยู่ปากทางที่จะไปหมู่บ้านของปอย ถึงร้านกับบ้านจะอยู่ห่างกันเพียง 10 กว่ากิโลเมตร แต่ก็มีน้อยครั้งที่ปอยได้กลับถึงบ้าน เพราะมีภาระต้องทำงานส่งเสียตัวเองเรียน และหนทางไปบ้านก็เข้าออกยาก เพราะบ้านอยู่บนเขา หลังจบป.6 จากโรงเรียนใกล้บ้าน ปอยกับเพื่อนจึงต้องออกมาเช่าบ้านอยู่ในหมู่บ้านด้านนอกนี้ เพื่อให้อยู่ใกล้กับโรงเรียนมัธยมต้น ไม่อย่างนั้นก็จะไม่ได้เรียนต่อชั้นม.1 ปอยมีพี่น้องหลายคน พ่อกับแม่ส่งพี่สาวเรียนได้คนเดียว ตอนแรกปอยตั้งใจไว้ว่าจะหารายได้ด้วยการรับจ้างในสวน
76 บาทค่ะ
แต่ด้วยความมีน้ำใจและความขยัน
ทอน 27
ทำให้ปอยได้ทำงานที่ร้านของป้าอู๊ดตั้งแต่ช่วงแรกๆที่ย้ายออกมาเช่าบ้านอยู่แถวนี้
ป้าไปจ่ายกาดมาป้าก็มาเจ้า ป้ามาเจ้าตี 5ก็มาถึงบ้าน มาเห็นป้าทำงาน แกก็มาช่วยก็มาขายช่วยอะกะตอนเลิกเรียน4 โมงเห็นป้าขายของคนมันก็เยอะเอากระเป๋าไปไว้เห็นคนเยอะ วิ่งมาช่วย
ป้าอู๊ดให้ปอยย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บ้าน และช่วยออกค่าใช้จ่ายที่โรงเรียนให้
หนูก็ฝึกขายน้ำมัน แล้วก็อาหารในใส่ถุงขายอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็จัดของ ใส่ชั้นแต่ละอย่างค่ะ
แกจะอดทนกว่าคนอื่น อันเนี้ยตื่นเช้าตลอดนะเนี่ย คือว่างานมันจะเพิ่มขึ้นมาก็วันอาทิตย์ต้องไปขายของตลาดนัด เที่ยงคืนต้องลุก
เตี้ยเฟเซีย
พอจบชั้นม.3 ปอยไปเรียนต่อที่โรงเรียนสันป่ายางวิทยาคม และย้ายไปอยู่หอพักนักเรียน แต่ก็จะมาช่วยทำงานกับป้าอู๊ดทุกครั้งที่โรงเรียนให้กลับบ้าน โดยที่ป้าอู๊ดได้ช่วยค่าอาหาร ค่าบำรุงหอพักของโรงเรียน รวมทั้งค่าเล่าเรียนด้วย
358
ระยะหลังป้าอู๊ดมีอาการข้อเข่าเสื่อม ทำให้ปอยเป็นห่วงมากขึ้น ตลอด 6 ปีมานี้ ปอยผูกพันและนับถือป้าอู๊ดเหมือนแม่คนหนึ่ง
คิดเป็นแม่ เพราะว่าป้าแกมีบุญคุณมากค่ะ
ป้าประทับใจอย่างหนึ่ง เวลาป้าป่วยอยู่ในบ้านเนาะไอ้ตะคริวไปกินขาตีหนึ่งตีสองก็แกก็วิ่งเดินได้ยินเสียงแกก็ตื่นมาก็วิ่งเข้าไปหา ไปนวดไปอะไรให้อะ คือว่าเขารักเขาเขาก็รักเขา
ปอยช่วยทำงานทุกอย่าง ปิดร้าน 6 โมงเย็น พอเที่ยงคืนครึ่งจะตามป้าอู๊ดไปตลาด เพื่อซื้อกับข้าวและอาหารสดมาขายในวันรุ่งขึ้น
เอาที่ พอมาถึงตลาดแม่ค้าเขายังไม่มากันมากก็เลยป้าแกก็เลยจะจดรายการให้แต่ละอย่างค่ะ หนูจะไปเดินซื้อของแทนป้าเพราะว่าป้าแกจะปวดหัวเข่าเดินไม่ไหวค่ะ พอมาถึงก็มึนงงค่ะ เพราะว่านอนก็เกือบจะ4 ทุ่ม บางครั้งก็ เวียนหัวค่ะ เพราะว่าเมารถ ป้าค่ะ เอาลาบควายเกินกิโลแล้วก็ คอ1 โลค่ะ ถ้าข้าวเอาปลาดุกแม่อุด5 ตัวนะคะ เอาน้ำพริกตาแดง6 แผงค่ะ เอาเฮ็ดนี่5 ถุงค่ะ เอาถั่วส้ม2 คู่ค่ะ แล้วก็ เอานี่1 คู่ค่ะ
เวลามากับป้าอูดตอนนั้นป้าอูดขาเปิ้นยังแบบปวดเนาะเปิ้นจะเดินนำหน้าแล้วน้องนี่ก็จะ ซื้อของตามเนี่ยกะซื้อของตามป้าอูดไปแล้วเดี๋ยวนี้ป้าอูดเปิ้นปวดขา น้องนี่ก็เลยแทนได้เพราะว่าเปิ้นเคยซื้อเนาะเป็นผู้ช่วยป้าอูดผู้ช่วยดีเลยเจ้า
ถ้าไม่มีปอยมาช่วย พ่อค้าแม่ค้าร้านประจำก็จะเดินมาถามป้าอู๊ดว่าต้องการซื้ออะไรบ้าง และจะนำสินค้ามาส่งให้ที่รถ
พูดอันนี้อย่างละห้ากะ
เดินซื้อหลายรอบตั้งแต่ตี 2ถึงตี 4กลับถึงร้านตี 5ก็จะจัดของที่ซื้อมาและเปิดร้านเลย
ป้าเอาจีส้ม2 ถุง
ช่วงเย็น จึงจะอาศัยรถเพื่อนกลับไปที่โรงเรียนด้วยกัน
ได้ยังคะ ก็เหนื่อยค่ะ เพราะว่าหนูสงสารป้าแกมาคนเดียวไม่ไหวค่ะ หนูก็คิดว่าลำบากค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรมากค่ะ หนูสามารถที่จะทำได้ค่ะ เราได้ทำอะไรที่ยากๆแล้วลำบากมาก่อน แล้วก็เราก็สามารถทำอะไรในสิ่งที่ยากไปข้างหน้าได้ ถ้าเราลำบากแล้วเราสู้มันก็ชีวิตเราก็ดีขึ้นค่ะ
ปอยไม่ได้กลับบ้านมา5 เดือนแล้ว เพราะนอกจากจะติดทำงานที่ร้านป้าอู๊ด ฤดูฝนที่ยาวนานของปีนี้ทำให้บ้านของปอยถูกตัดขาดจากภายนอก เดินทางเข้าออกไม่ได้ 2 วันนี้ฝนทิ้งช่วงและตรงกับวันหยุดที่ปอยได้กลับมาทำงานที่ร้าน ปอยจึงขอลางานกลับบ้าน1 วัน
จากบ้านป้าอุดไปบ้านหนูประมาณ10 กิโลเองค่ะ ทาง ไปบ้านหนูลำบากมากค่ะ มีทั้งโคลนก็หิน แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อค่ะ ช่วงฤดูฝนนี่เข้าไม่ได้ค่ะ
ถึงช่วงนี้ฝนจะไม่ค่อยตกแล้ว แต่ก็ยังเดินทางเข้าออกลำบาก พ่อของปอยขี่มอเตอร์ไซค์ไม่ค่อยคล่อง บางครั้งจึงต้องใช้วิธีนี้ เดินทางมาประมาณ1 ชั่วโมง แต่ยังไม่ถึงบ้านค่ะ
จอดรถอยู่บน มาละสิ จอดรถไว้ที่บ้านบน นี่เพราะว่าทางเข้าไปที่บ้านหนูมันลำบากค่ะ
ช่วงที่เรียนป.1 ถึงป.6 ปอยเดินไปกลับโรงเรียนวันละ 6 กิโลเมตรทุกวัน ตอนนั้นพ่อยังไม่มีรถมอเตอร์ไซค์ เวลาจะไปซื้อของหรือซื้อยา
พอแล้วทุกคน
ปอยก็จะเดินไปกับพ่อรวม 20 กิโลเมตร แต่ก่อนที่หมู่บ้านปอยมีบ้านอยู่ 10 กว่าหลัง แต่ครอบครัวอื่นๆย้ายออกไปอยู่ด้านนอกเกือบหมดแล้ว เหลือแต่บ้านของปอยกับเพื่อนบ้านอยู่เพียง2ครอบครัวที่ไม่มีเงินซื้อที่และสร้างบ้านใหม่
สวัสดีค่ะ
น้องสาวคนเล็กเรียนอยู่ชั้นอนุบาล พี่ชายคนโตแต่งงานไปแล้วส่วนพี่สาวเรียนในระดับอาชีวะอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่
ฮัลโหลค่ะที่นู้น ที่นอก น้องชอบเตียง
พ่อกับแม่มีที่ดินปลูกข้าวแค่พอกิน งานที่เป็นรายได้คือการเก็บเมี่ยง
อ๋อ ข้าวนี่ ปีหนึ่งเก็บได้ประมาณ6 เดือนค่ะเก็บแล้วก็เว้นวัน4 วัน 5 วันค่ะแล้วก็จะเก็บอีกครั้งหนึ่งค่ะช่วงที่ผ่านมาก็ ฝนตกเยอะก็ได้เก็บบ้างไม่ได้เก็บบ้างค่ะ บางต้นก็แก่ไปหมดแล้วค่ะ
ต้นเมี่ยงคือชาชนิดหนึ่ง เก็บแล้วนำมามัดรวมกัน แล้วก็จะนำไปนึ่งและหมักไว้อีกหลายเดือนจึงจะมีคนมารับซื้อ พ่อกับแม่ขายเมี่ยงได้ปีละ10,000 กว่าบาท พอแค่เป็นค่าเล่าเรียนของพี่สาวและค่ากินอยู่ของครอบครัว ปอยจึงรับรู้ได้ตั้งแต่เรียนจบป.6 ว่าพ่อแม่ไม่สามารถส่งให้เรียนต่อได้
อาสนะ
สงสารเหมือนกันแต่ว่าช่วยไม่ได้ เพราะพี่สาวนี่มันก็ เสียเงินเยอะเลยมันก็กู้ เงินเหมือนกัน มาคุยกับแม่ว่าจะเรียนต่อแม่บอกว่าจะหาเงินที่ไหนมาช่วยตัวเอง มันก็บอกว่าจะซอทำงานที่อื่น
ปอยไปทำงานรับจ้างร้านป้าอู๊ดโดยได้รับความช่วยเหลือส่งเสียให้เรียนตั้งแต่ชั้นม.1 ถึงม.6 ระยะหลังมีค่าใช้จ่ายมากขึ้น แต่ปอยไม่อยากขอจากป้าอู๊ดเพิ่ม และทางโรงเรียนก็ผ่อนผันให้
อย่างชุดพื้นเมืองในระดับม.ต้นเนี่ย เราแจกฟรีแต่ระดับม.ปลายเนี่ยเราไม่ได้ให้ฟรีในชุดที่2อะไรเงี้ยนะถ้าเกิดว่า เราไม่ได้บอกว่าหนูจะต้องมาจ่ายทีเดียวเลยนะ รู้กันนะคะเขาจะผ่อนเอา ทีละ10 บาท20 บาทเขามีภาระที่ต้องดูแลแล้วถามว่าส่วนรวมเนี่ยเขาปล่อยปละละเลยไม่เลย เขาจะช่วยงานโดยไม่ปรีปากนะจะช่วยงานของโรงเรียน นะคะถ้ามองอย่างผิวเผินเนี่ย คุณครูบางท่านอาจจะไม่ทราบว่าเขาจะต้องหาเงินช่วยเหลือตัวเองนะคะ
เมี่ยงที่นึ่งแล้วต้องหมักไว้อีกหลายเดือนกว่าจะขายได้ จนถึงตอนนั้นปอยก็ยังไม่แน่ใจว่าจะได้กลับมาเยี่ยมบ้านอีก เพราะอยากจะช่วยงานที่ร้านป้าอู๊ดให้ได้มากที่สุด รวมทั้งต้องเตรียมตัวสอบเข้ามหาวิทยาลัย ซึ่งเป็นหนทางที่ต้องสู้อีกยาวไกล แต่ถ้าทำได้อย่างที่หวังไว้ปอยก็จะได้เติมเต็มความรู้สึกที่เคยขาดหายไปจากชีวิต
เท้าบอบบางต้องเดินทางไกล บ่าน้อยๆแบกหนักเกินไหว น้ำใสๆไหลจากดวงตา
ความหวังก็คืออยากอยู่กับครอบครัวค่ะ
ในดวงใจที่ปวดร้าวมีดวงดาวทรนง
เพราะว่าที่ผ่านมาไม่ เคยอยู่ค่ะ ถ้าเรียนจบก็ถ้าได้ทำงานก็จะเรียน
เหนื่อยอ่อนล้าศรัทธายังคง
ก็จะมากลับมา
จำรงแสงแห่งความดีงาม
ที่บ้าน
เจ็บปวดเพียงไหน ขอดวงใจอย่ากลัวถ้ากลัวอย่าท้อถ้าท้ออย่าถอย มีดวงตาเฝ้ามองมีมือคอยประคอง อยู่เคียงข้างเธอ